นิดหน่อยนะ
ให้แมงตับเต่าก่อน ปาดคืออะไรเลย นี่จะได้แม่หนึ่งบ่
หนูก็ไปจะไปถอดเอา
หนึ่ง
อย่ามาเทใส่เด้อกวดออกแล้วเด้อ
เมื่อวานครัวเมื่อนี้หนึ่ง
มึงก็ไปถอดหรอวะ
ปาดคืออะไรเทะ
ไอ้นี่เป็นอย่างมึงก็บอก มันโดนละ
มีอย่างแน่นี่
เก็บทิ้ง
ซ้อนจิ้งหรีด
แมงกีซอนแมงกีลูดแมงกีลีด
ตั๊กแตน
แมงเตา ตะกะแตน
แมงมัน
แมงมันแมงตดแมงตดนี่บ่แม่
ตัวพูดนะ
<laughs> บ่ทันตายก็มีตัวนี้แม่
เอามาหมด
พี่ไปแน่แม่พี่ตาย
โอ้ได้มามื้อเช้า
เอาฟ้าหมอเนี่ย
สดๆเลยตัวนี้ มากำลังดิ้นอยู่
เอาฟ้าหมอพี่ถึงแม่พี่เจอหรอ
แมงเต่าแมงซ่อน จิ้งหรีด มีฮอดไอ้ ตั๊กแตน ปาดสดๆคือได้หลายแท้วะ กำลังหนึ่ง ฟ้าหมอปิดฟ้าหมออยู่ไสวะ โอ้ปิดกับบ่มิด
เคยเห็นแต่ไอ้พรบาทในบอกคนเดียว
นี่แหละที่ว่าผู้เดียว
พวก
ฟ้าหมอปิดได้บ่นี่เสียไประยองบ่นี่ พูดน่ะฟ้าหนึ่งปิดพอดีเลย หนึ่งเอา โอ้นี่ทอดแล้ว ชิมเบิ่งนี่แซ่บบ่ บ่ทันได้ใส่นั่นรสดี แซ่บ แม่งหลายโพดอยู่บ้าน
พรบาท
แต่ละกับข้าววันนี้มีหยังแหน่มาเบิ่งเด้อมาดิ โอ้ยสมผักตัวนี้ สมผักมีสมผัก ชิมก่อน แซ่บ มีหยังล่ะโอ้ปลาหนึ่งปลา ใส่ผักชีลาว โอ้ปลานิล สุกแล้ว มีหยังอีกบ่เนี่ย ป่น
บ่ต้อง
ปลา
เพชรมันแพงมาสิ
บัดนี้ใส่รสดีแล้วคือสิบ่จืดเด้อบัดนี้
ไปหาใหม่
แซ่บ
บอกลุงเอกมาซื้องัวเลี้ยง
เบิ่งของหนึ่ง
ซื้อแพงก็พอเดี๋ยวมันเลี้ยง
ใส่ใบตองบัดนี้ ปาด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  โอ้คือสิหอมเลยนี่
ปวงป้วงปวง
เนี่ยอีก10 นาทีได้กินบัดนี้
ปวงป้วงปวง
ทีหนึ่งไประยองเด้อบัดนี้ กลับมื้อนี้แหละ อันนี้ก็ผักสวนครัวหน้าบ้าน มีทุกอย่างบ่ต้องไปซื้อ พุ่น บักเขยเลื่อยนี่บักเขยเลื่อยก็มี มีตะไคร้ มีข่า มีเบิดทุกอย่าง บ่ต้องไปซื้อ